เราได้เครื่องทำโดนัทจิ๋วมานะคะ ก็เลยมาหัดทำกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหัดหยอดกันนะคะ คือกว่าจะได้โดนัทสวยๆเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยทำออกมาใส่ไปเยอะมันก็จะล้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ วิธีการทำ ตอนนี้ก็หัดทำกันอยู่ บีบกันก็ลุ้นกันไปเลยค่ะ มาดูตัวอย่างอันแรกที่เราใส่ล้นใช่ไหมคะ พอใส่เยอะมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยต้องศึกษากันไปเรียนรู้กันไปว่าบีบประมาณไหนที่มันจะไม่ล้นออกมาจากพิมพ์ ออกมาก็จะได้หน้าตาสวยๆแบบนี้ไงคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทจิ๋วแต่ว่าเป็นเค้กกล้วยหอม
ค่ะ
เค้กกล้วยหอมแต่ใช้พิมพ์โดนัทนะคะ
อ่า
หน้าตามันจะ เป็นสีเหมือนเค้กกล้วยหอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ
โบอิงว่าไงโบอิง กูใจกูใจ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยครับแต่
กินไปแล้วอิ๋ว อร่อยอร่อย มากครับ
สองชิ้นอะ
สบายมากเลย
คนนี้กินสองชิ้นเลยอะเบิ้ลเลยอะคนนี้ขอเบิ้ลเลยอะค่ะ
สองชิ้นเลยครับ อ่า